โอเคยัง
หนูทำอะไรคะลูก
วิ่งค่ะ
อันนี้เดินเร็วใช่ไหมคะ
หนูบัว
หนูกลัวบวกเพิ่มใช่ไหม
ใช่ จะวิ่งแล้วเนี่ย
เอากี่นาทีดีวันนี้
50
50 นาทีไหวหรือเปล่าเนี่ย
วิ่งกว่า
เราต้องจับไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ฮึปล่อยมือได้ด้วย
ถ้ายังเป็นเด็กอยู่ต้องจับ
โอ้โห เจ้าน้องเจ้าขาออกกำลังกายทุกวันเลยนะครับ เหนื่อยหรือยังเนี่ย
ถ้าเสร็จหนูจะไปออกกำลังกายต่อ
หนูเหนื่อยหรือยังคะ
ยัง
โอ้โห ขยันจังเลย เอาให้เหงื่อออกเลยนะลูก สัก10 นาทีพอแล้วพ่อว่านะ โอเคไหมคะ เราทำไมเราถึงต้องออกกำลังกายคะลูก
เพราะว่าจะได้ผอม
แข็งแรงด้วยใช่ไหมคะ โอ้ดิหล่นลูกดิหล่น อ่ะเบรก ทำไมคะเหนื่อย เหนื่อยใช่ไหม
ปวดขา
เขาปวดขา เอาปวดขา หนูกดลบก่อน กดลบก่อน ให้มันช้ากว่านี้ เดี๋ยวหนูจะล้มเอา อ่ะท่านเหรอ โอ้โห เก่งจังเลย
ใครมีแสงประกาย
เหงื่อไม่ออกเลยเนี่ย ทำไมเหงื่อถึงไม่ออกเนี่ย ปล่อยมือได้ด้วย เด็กคนนี้ปล่อยมือได้ด้วยอ่ะ ที่โรงเรียนเขาสอนอะไรบ้างคะ มีว่ายน้ำไหมลูก
มีค่ะแต่ว่าหน้านี้มันหนาว
หน้าหนาว ลงน้ำแล้วมันเป็นยังไงคะ
หนาว
มันหนาว โอเคเดี๋ยวลาเพื่อนๆก่อนนะคะ ไม่ได้เจอกับน้องเจ้าขานานเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เร็วๆนี้ เจ้าขาบายบายเพื่อนหน่อยค่ะ บายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ อย่าลืม โอ้ย โอ้ย เอาใหม่ อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเจ้าขาด้วย
โอเค บายบาย